สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นสูตรเด่นบนสูตรเก่านะคะ ซึ่งสูตรเก่าได้ลงไปให้เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ทบทวนกันนิดนึงที่เราได้ลงไปไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ ก็จะมี2สูตรนะคะ ปรากฏว่าสูตรที่2นะคะเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะนำสูตรที่2นี้มาทบทวนให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็นำสูตรที่2นะคะมา เขียนใหม่ให้ทุกคนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะไปเร็วกันนิดนึงนะคะสำหรับการทบทวนนะคะสำหรับเผื่อคนที่เข้ามาใหม่นะคะ สำหรับสูตรนะคะเราเริ่มจากงวดแรกก่อนนะคะที่มันเข้านะคะ เราจะใช้3ตัวบนนะคะ โดยใช้หลักหน่วยบวกกับคงที่หลักหน่วยเป็นค่าตั้งต้นบวกกับคงที่ทีละหลักนะคะ ก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่3หลัก เลขเด่น680นะคะ ผลรางวัลออก402 0ก็เข้าไปที่หลัก10นะคะ งวดต่อมาค่ะผล เลขเด่นนะคะ คิดมาแล้วได้246นะคะ ผลรางวัลออก8544ก็เข้าไปที่หลักหน่วยค่ะ งวดต่อมาค่ะ เลขเด่น468ผลรางวัลออก726 6ก็เข้าไปที่ หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมาค่ะ สำหรับงวดต่อมานี้นะคะ ก็เลขเด่นได้680สู่ผลรางวัลออก064นะคะ6ก็เข้าไปที่หลัก10แล้วก็0เข้าไปที่หลักร้อยค่ะ งวดต่อมานะคะ เลขเด่น468ผลรางวัลออก146 4เข้าไปที่หลัก10 6ก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมาเลขเด่น680 0เข้าไปที่หลัก10นะคะ ผลรางวัลออก507เรามาดูงวดต่อมากันเลยนะคะสำหรับงวดต่อมาอันนี้เป็นงวดที่เราใช้จริงนะคะ เมื่อคิดสูตรนี้มาแล้วก็เริ่มใช้จริงก็คืองวดนี้นะคะ เลขเด่นได้791ค่ะ ผลรางวัลออก592 9ก็เข้าไปที่หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ เลขเด่น246ผลรางวัลออก7696ก็เข้าไปที่หลัก10ค่ะ งวดต่อมานะคะ เลขเด่น913ผลรางวัลออก3383ก็เข้าไปที่หลักร้อยกับหลัก10นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูงวดของเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับงวดของเมื่อวานนี้ก็เราคิดไปแล้วนะคะ ก็ได้เลขเด่น802ผลรางวัลออก285นะคะ8ก็เข้าไปที่หลัก10อันนี้2เข้าไปที่หลักร้อยด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดู ผลการคำนวณของวันนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผลการคำนวณก็เราทบทวนกันนิดนึงนะคะ หลักเราจะใช้รางวัลที่ 1 โดยใช้หลักหน่วยนะคะ เป็นค่าตั้งต้นในการบวกคงที่แต่ละหลักนะคะ5บวก0ได้ 5 5บวก2ได้ 7 5บวก4ได้ 9 นะคะ ดังนั้นเลขเด่นนะคะก็จะได้ 5 7 9 นะคะ อันนี้เป็นเลขเด่นเน้นที่ 2 ตัวบนนะคะ ก็จะได้เลข 5 7 9 นะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นการคำนวณทางสถิติเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราจะได้ลงให้นะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนนะคะ เดี๋ยวเราจะจับชุดสูตร 2 ตัวบนแล้วก็เทียบกับสูตรนี้ด้วยนะคะ จะได้มีโอกาสตัวเลขเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับคลิปหน้าและคลิปต่อไปก็เดี๋ยววันนี้อาจจะช่วงวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวลงสรุปเป็น2ตัวบนของหวยรัฐบาลให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ